มันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ชมศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดสันต้นเปาอำเภอฝางครับได้นำนักเรียนศึกษาธรรมะนอกสถานที่ครับและยังมีการถ่ายคลิปวิดีโอตามโครงการวชรออนแอร์เผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่สาธารณชนครับ พระมหาณัฐฐานันท์อลยานโยเจ้าอาวาสวัดสันต้นเปาตำบลแม่ขาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นำนักเรียนศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดสันต้นเปาเข้าศึกษาธรรมะณวัดพระบาทอุดมตำบลเวียงอำเภอฝางในโอกาสนี้พระครูสุจิตตานุรักษ์ได้ให้ข้อธรรมะดีๆแก่น้องๆนักเรียนและพาชมแนะนำสถานที่สำคัญภายในวัดอาทิอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวบ่อน้ำซาวาการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดพระบาทอุดมซึ่งการจัดการเรียนการสอนสายสามัญสำหรับพระภิกษุสามเณรครับ
สำหรับการศึกษาธรรมะนอกสถานที่ของนักเรียนศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดสันต้นเปาในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อจะผลิตคลิปวิดีโอตามโครงการวชรออนแอร์เผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่สาธารณชน เผยแพร่หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกิจกรรมของพระพุทธศาสนา ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างกว้างขวาง โดยก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้มีการจัดฝึกอบรม ในหัวข้อการเป็นนักเผยแผ่มืออาชีพ ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตคลิปวิดีโอ เผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่สาธารณชนนะคะ เพื่อให้น้องๆสามารถผลิตผลงานออกมาได้อย่างมีคุณภาพค่ะ